เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านมือสองราคาประหยัดนะครับ คลิปนี้ตัวบ้านสภาพดีเลยนะครับ กับราคาไม่แรงครับ 910,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินด้วยนะครับ เนื้อที่ถึง 100 ตารางวาเลยนะครับ หรือว่า 1 งานนะครับ มีบ้าน 2 หลังนะครับ ติดถนนลาดยางไฟฟ้าประปาพร้อมอยู่ในชุมชนนะครับ ฝั่งตรงข้ามตัวบ้านก็เป็นแม่น้ำนะครับ วิวสวยๆเลยนะครับ บรรยากาศดีทำเลเหมาะครับ ติดลาดยางด้วยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ พิกัดตัวบ้านนะครับ อยู่ตำบลวังน้ำเย็นครับอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง นะครับ ภายในบ้านสวยงามอลามตาครับ สวยสะอาดไม่มีทรุดโทรมแตกร้าวครับ ประตูไม้บานคู่นะครับ ภายในห้องมีแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนครับ ในรวมแล้วสะอาดนะครับ เข้าอยู่ได้เลยครับ ไม่มีคราบเปื้อนอะไรไม่ต้องทำอะไรนะครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ นี่ครับไม่มีแตกร้าวไม่มีทรุดโทรมไม่มีสกปรกนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ ดูกันทั่วๆนะครับ แต่ละห้องละห้องนะครับปูกระเบื้องก่อฉาบทาสีเรียบร้อยนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยครับ ติดถนนด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นแม่น้ำครับ สวยงามกันเลยทีเดียวครับ หลังนี้ ทำเลเหมาะๆนะครับ อยู่ท่ามกลางชุมชนเลยครับ มีเพื่อนบ้านมีซื้อของกินง่ายครับ ใกล้ตลาด สวยๆครับ ใกล้โรงเรียนด้วยนะครับ ทางขวามือบนนี่คือโรงเรียนครับ ลูกหลานไปโรงเรียนใกล้ๆเลยครับ สะดวก ไปรับไปส่งไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปส่งนะครับ สวยงามครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ